ทุกคนสามารถมีคำตอบของชีวิตได้เองครับ วิดีโอนี้ไม่ได้อวดเก่ง แต่สำคัญที่สุดก็คือยิ่งเจอคำตอบที่ดีเท่าไหร่ เจอไวเท่าไหร่ พัฒนาคำตอบให้ดียิ่งขึ้น คือเรามั่นใจในคำตอบ และชีวิตของเราก็ดียิ่งยิ่งขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ วิดีโอนี้เนี่ยไม่ได้อวดเก่งจริง อัดมาเพื่อฟังเอง และเป็นลักษณะของการจะว่าสอนก็ได้หรือชวนลูก ลูกของผมเองนี่แหละ คนที่ผมรักเนี่ย มาทำการบ้านไป ทีละอัน อันแรกก็คือที่ว่าแหละนะครับ เจอคำตอบ เรามั่นใจ เรามีชีวิตดีขึ้น เจอเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี อันต่อมาครับ ก็คือการที่เราเนี่ยไปจับจุดชีวิตให้ได้ ถ้าเรายังไม่รู้จุดว่าจุดที่มันจะดีคืออะไรเนี่ย ยิ่งเราผ่านชีวิตไปเนี่ย เราจะเคยชินกับการที่ไม่รู้ว่าจุดที่จะดีของชีวิตคืออะไร อ่ะ วันนี้เนี่ย ผมจะมาอ่านให้ฟังเลยนะครับ จากที่จดมา มันเหมือนกับเป็นลักษณะของการคุยกัน แล้วทำการบ้านไปด้วยกัน อย่างเจอคำตอบมั่นใจจดเลยนะครับว่าชีวิตเราดีขึ้นด้วยอ่ะ เฮ้ย เราจะต้องฟันฝ่าอะไรบ้าง คลิกต่อมาก็คือ อืม ไปฝึกจับจุดสิ จับจุดให้ได้ จับจุดให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งในแต่ละวิดีโอเนี่ย ผมไม่ใช่นักพูด ไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะครับ แต่ถ้าใครย้อนกลับไป พิมพ์ชื่อวิดีโอนี้แหละนะครับ ลองค้นหาวิดีโอย้อนกลับไป ไปดูใน playlist แล้วฝึกจับจุดดีๆ ด้วยตนเอง อันนี้เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งนะครับ การที่เราจับจุดของเราได้ดีอ่ะ อย่างเราเห็นงานเนี่ย เราเห็นพื้นที่หนึ่ง ถ้าเราจับจุดได้ว่า เออ ลองใส่ใจมันนิดนึง การที่จะพัฒนาพื้นที่นี้ การพัฒนาอาชีพนี้เนี่ย มันคือการที่เราเปิดรับคำความเห็นของคนอื่นด้วยนะครับ ในการที่จะจับจุดพื้นที่หนึ่ง เช่นในนี้แล้วนะครับ แปลว่าคำว่าจับจุดนี้เนี่ย เป็นคำที่มีความหมาย เป็นทักษะ ที่วันแรกที่เราไปหาคำตอบ เราหาคำตอบได้ไม่ดีหรอก แต่มันคือทักษะที่มันจะดียิ่งขึ้น ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งนะครับ ขอแค่ไปเริ่มต้นในการหาคำตอบ ขอแค่ไปเริ่มต้นในการจับจุด จับจุดแล้วเรามั่นใจในชีวิต เรามั่นใจในจุดนั้น แล้วจุดนั้นส่งผลดีกับชีวิตของเรา เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้น ในทุกๆวัน อืม มันดีไหมล่ะนะครับ จากนั้นครับ สรุปก็คืออยากให้ไปหาคำตอบ อยากให้ไปจับจุดด้วยตนเอง สามารถหยุดวิดีโอนี้ไว้ได้ตลอดนะครับ อันนี้ผมคุยกับตัวผม คุยกับคนที่ผมรัก ว่าสามารถหยุดวิดีโอนี้ไว้ได้ แต่สำหรับผมมีอยู่สองจุด จะอธิบายไปทีละจุดทีละรอบนะครับ เพื่อให้ให้เหมือนกับทำการบ้านร่วมกัน และเข้าใจกันได้ จุดแรกนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ย เราใช้ชีวิตเนี่ย เราเรียนหนังสือเราทำงานเราเจอคนพวกนี้นะครับ การที่เราไปสัมผัสความรู้สึก ไปจับจุดความรู้สึก ไปฝึก ไปฝึกอารมณ์ความรู้สึกและดึงมาใช้ ความรู้สึกมีหลายแบบครับ รู้สึกดี รู้สึกโกรธ รู้สึกภูมิใจ รู้สึกมั่นใจนะครับ เราสามารถไปสัมผัสมัน แล้วดึงมาใช้ แต่อยากให้รวมพลังความรู้สึกดีทั้งหมดนั้นเนี่ย เป็นความรู้สึกที่เท่ครับ เท่ เท่ที่เราสามารถทำไปลงมือทำนะครับ ในสิ่งที่จะดีต่อใจ แล้วก็ถูกใจเราด้วย พร้อมกับเป็นผลดีด้วย ดูไปว่าทั้งความถูกใจ ความพึงพอใจ และการที่ส่งผลดีกับตัวเรานี้เนี่ย มันเป็นสภาพดีที่มั่นคง นี่คือยังอยู่ในจุดแรกอยู่นะครับ จับจุดความรู้สึกนะครับ จากนั้นครับ การที่เรามีความรู้สึกเท่ๆเนี่ย เราเท่กับอะไรได้หลายอย่างนะครับ สิ่งนั้นเป็นเราถูกใจอะเราชอบอะและสิ่งนั้นเนี่ยให้ผลดีกับเรา อันนี้ยินดีด้วย ขอแค่เจอมันนะครับ จากนั้นครับ การที่เราไปฝึกลด ลดที่เป็นข้อเสีย เอาชนะมันหน่อย เอาชนะตนเองหน่อย แล้วมาเพิ่ม มางอกงาม มาสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ย การที่ว่าดีว่าเสียเนี่ย ไม่ให้เกิดจากการเปรียบเทียบนะครับ แต่เกิดจากการที่เราพอใจ ในสิ่งที่เราเป็นอยู่ พอใจกับการที่เรารู้ดียิ่งขึ้น พร้อมกับทำได้ดียิ่งขึ้น แม้เพียงเล็กน้อย ในจุดที่หนึ่งนี้ ในชุดที่หนึ่งนี้เนี่ย ที่บอกว่าเริ่มจากการที่เราไปสัมผัสความรู้สึกจนรู้สึกว่า เออ เรามีความรู้สึกดีดีกว่า เราใช้ความรู้สึกดีนั้น โดยเฉพาะความรู้สึกที่เท่เนี่ย ที่เรารู้สึกว่า เออ มันเท่นะ ทำแบบนี้เนี่ย กับการทำงานและใช้ชีวิต ความรู้สึกแบบนั้นนะครับ ก็คือการที่เราจะมีตัวตนพลังดี หรืออัตลักษณ์พลังดีเนี่ย เกิดขึ้นกับตัวเรา การที่เราไปลดข้อเสียอย่างต่อเนื่อง รู้สึกดี รู้สึกเท่ กับการลดข้อเสีย ลดสิ่งที่มันไม่ดีในตัวเรา สร้างสรรค์งอกงามสิ่งที่ดี สิ่งนี้เนี่ย ผมให้นิยามของจุดนี้ว่า การก่อเกิด และใช้พลังงานดีเนี่ย ได้ต่อเนื่อง การก่อเกิดและใช้งานพลังดีได้ต่อเนื่อง ผมพูดผิดพูดถูกไม่ว่ากันนะครับ ถือว่าเป็นการทำการบ้าน ก็คือเราจะเห็นอย่างชัดเจนว่า เริ่มต้นนะครับ เราจะรู้ได้เองขอแค่คนไปก่อเกิด และใช้งานพลังดีได้ต่อเนื่องจริงๆ เราจะเพิ่มการรู้ได้ดียิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบ กับใครเลย เอาแค่จุดที่เราเป็นอยู่นี่แหละ เราพอใจกับมัน เราพอใจที่เรารู้ดียิ่งขึ้น เราพอใจที่เราทำได้ดียิ่งขึ้น แม้เพียงเล็กน้อย มันคือการเจียมตัวด้วยแหละ แต่มันไม่ใช่การเจียมตัวแบบรู้สึกไม่มีพลังนะ มันมีพลัง ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้กก็จะอธิบายเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอจบแค่มสาม เธอไปทำงาน เธอเริ่มไปเป็นเซลล์ เธอเริ่มเซลล์คือเซลล์ขายของอะ แล้วเธอเรียนกศนไปด้วย เรียนจนจบปริญญาโท มีบริษัท ระดับหมื่นล้านอ่ะ เป็นหมื่นล้านอ่ะนะครับ ฟังข่าวมานะครับ ผลิตเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การพัฒนาเครื่องสำอาง โอ้โห แปลว่าอะไรครับ ชีวิตเราเองครับ เราเริ่มจากจุดไหนก็ได้ แต่จุดที่มันจะช่วยเติมเข้าไปก็คือพลังดี การที่เราไปสัมผัสและใช้งานพลังดี ด้วยตนเอง การที่เราพึงพอใจกับการลดข้อเสีย ดีใจกับการที่เราเจอโอกาส มีข้อดีที่งอกงามยิ่งขึ้น นะครับ นี่คือจุดที่หนึ่ง ที่อยากให้ตีให้แตก จับจุดจะดีให้ได้ เข้าจุดจะดีให้ได้ ติดเครื่องมันให้ได้ ไปให้ถึงนะครับ ในแบบของท่านเอง หยิบกระดาษปากกามาทำได้เองนะครับ นี่คือจุดที่หนึ่ง จุดใหญ่ๆเลยนะ จากนั้นครับ จุดที่สอง มีแค่สองจุดนะครับ แล้วแถมให้อีกนิดนึง เป็นสตาร์ทอัพนะครับ จุดที่สองเนี่ย ก็คือ การที่เราไปทำการบ้านจากวิดีโอหมายเลขต่างๆมาแล้ว เรารู้ว่ามันเป็นหลักของการก่อตัวนะครับ เป็นหลักของการเคลียร์คลิกขลัง จนติดเครื่องได้ดี จนมีการนำไปสู่การพัฒนาสิ่งดีๆที่ยั่งยืนนะครับ ทุกคนสามารถที่จะ หาคำตอบอะไรดีๆด้วยตนเองนะครับ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายให้ฟังเนี่ย มันคือการกลายเป็นคนใหม่ มันคือตัวเราเนี่ยกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี ที่พร้อมจะเจริญงอกงาม จุดที่หนึ่งสำคัญแล้วนะ จุดนี้เนี่ยตัวเรากลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี ที่พร้อมเจริญและงอกงาม มันคือการทำการบ้านอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือการที่เราไปก่อตัวไปติดเครื่องไปเพิ่มพูน คุณสมบัติ ทักษะในการที่เราจะจริงใจ เข้มแข็งและสามารถ ทั้งกายและใจนะครับ โอ้โห เราไปเขียนเลยว่ากิจกรรมอะไร ที่จะเป็นการเพิ่มพูนความจริงใจพร้อมกับ มีความเข้มแข็งและความสามารถทั้งร่างกายและจิตใจร่วมกันกิจกรรมการงานของเราเนี่ยไปเขียนกิจกรรมมาเลยว่าเราต้องไปทำอะไรบ้าง ซึ่งผมก็อธิบายมาเยอะแล้ว จากนั้นเนี่ย ข้อสอง ก็คือ ใช้พลังดีที่ก่อเกิดขึ้นพลังกายพลังใจ พลังความรู้ความสามารถ การเสริมแรงพลังทีม ทั้งหมดที่ได้เขียนมา จากกลุ่มที่หนึ่งนั้นนะครับ ให้เป็นพลังดีเป้าดี ก็คือเรามีเป้าหมายที่ดี เรามีกิจกรรมมีสิ่งที่จะทำที่ดีนะครับ พลังดีเป้าดี ให้มีความคมชัดยิ่งยิ่งขึ้น ต่อไปกลุ่มที่สามครับ ก็คือสภาพจริงๆของเราที่เรากลายเป็นคนที่พร้อมดียิ่งยิ่งขึ้น ติดเครื่อง ติดเครื่องได้ดียิ่งยิ่งขึ้น สิ่งที่เราติดเครื่องเนี่ย คือมันดีจังอะเรารู้สึกว่าเออมันดีจังเลยนะ ที่เราติดเครื่องสิ่งนี้ได้ ก็ทั้งหมดเนี่ยอยากให้ ไปลองทำด้วยตนเอง แน่นอนครับผมสอนตนเองสอนลูกชายผม แต่เราเจอใครสักคนแล้ว เขาบอกว่าดูวิดีโอหมายเลขสองร้อยเจ็ดสิบมาแล้ว แล้วไปทำการบ้านมา เรามาคุยกันเลยว่า ผลจากการทำจุดที่หนึ่งเป็นอย่างไร ผลจากการทำจุดที่สอง การกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี ที่พร้อมเจริญงอกงาม ให้มันดีจังดียั่งยืนเนี่ย มันคือการติดเครื่องสิ่งที่ดีจัง ของชีวิตเรา มันคืออะไรครับ ติดเครื่องบริษัทของเรา ติดเครื่องชุมชนของเรา ติดเครื่องศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวงที่ได้ผลดีจริงขึ้นมาในประเทศไทยของเรานะครับ ก็ คือคือที่ที่กล่าวมาเนี่ยมันอธิบายไปหมดแล้ว จากนั้นครับ ผมสรุปง่ายๆเลย ก็คือ สิ่งที่เป็นสตาร์ทอัพเราสตาร์ทได้อยู่ตลอดเวลา โลกใบนี้สามารถสตาร์ทได้ ขอเพียงแค่บอกต่อวิดีโอนี้ไป มันคืออะไรครับ เราเนี่ยติดอยู่ในสภาพ แบบเดิมๆ บรรยากาศอารมณ์ความรู้สึก การนึกคิดจิตใจแบบเดิมๆ ที่มันเคยเป็นมา มันคือวังวนกรรม เคยเห็นไหมครับ คนที่ toxic ก็คือเป็นพิษเป็นภัยกับคนอื่น โดยที่ตนเองก็ไม่รู้ตัวนะ บางคนถือว่าโอ้ฉันทำถูกต้อง ฉันทำในสิ่งที่ดี แต่ทำให้คนเป็นทุกข์มากมายเลยนะครับ ก็ ทั้งหมดนี้เนี่ย ผมไม่ได้บอกให้เชื่อผมนะครับ แต่การที่เราสตาร์ท สิ่งดีๆได้ตลอดเวลา โอ้โห จุดนี้เนี่ย อยากให้ให้รู้ว่า เออ เราจะเป็นคนเดิมก็ได้ ที่มันติดอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนิสัย สมอง วังวนกรรมนะครับ ทักษะฝีมือบรรยากาศสภาพแวดล้อมความคุ้นเคย การยอมรับแบบเดิมๆเนี่ย แต่เรามาสตาร์ทแบบใหม่เลย ซึ่งการสตาร์ทแบบใหม่เนี่ยมันง่ายมากๆ มันคือการที่เราตั้งใจว่าเราจะไม่ร้ายอะนะครับ เราจะไม่ร้าย แต่แต่ไม่ได้บอกว่ามันทำได้สมบูรณ์นะครับ เราจะไม่ร้าย เราจะจริงใจยิ่งขึ้น เราจะดีต่อกันยิ่งยิ่งขึ้น เราจะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้น คือผมหมายถึง การที่จริงใจต่อตนเอง และการที่ดีต่อตนเองด้วย แต่นึกภาพครับ กลุ่มคนที่มาคุยกัน แล้วเรารู้จุดสตาร์ทง่ายๆ มันจะงอกงาม มันจะผ่อนคลาย มันเหมือนกับสัตว์ที่เขากำลังจะถูกฆ่าเนี่ยเขาจะเครียด แล้วเขาจะหลั่งหลั่งสารพิษ เช่นเดียวกันครับ ในวันที่คนเราเครียด ในวันที่คนเราเศร้า คนเรามีความทุกข์เนี่ย มันก็จะมีการหลั่งสารเคมีที่ทำร้ายตัวเรา มันทำร้ายทั้งจิตใจด้วย คนที่เคยหลั่งสารเคมีที่เป็นด้านลบบ่อยๆ ร่างกายก็จะหลั่งสารเคมีบางอย่างออกมาแก้ มันจะเคยชินกับการหลั่ง ทั้งหลั่งสารเคมีที่ไม่ดีที่ทำร้ายร่างกาย ทั้งหลั่งสารเคมีที่มาแก้ ปมในการหลั่งเหล่านั้นก็จะพัฒนาทรงพลัง เราถึงมีอาการอะไรบางอย่าง ซึ่งจะต้องไปพบจิตแพทย์จะต้องทานยานะครับ เพื่อกลบอาการเหล่านั้น แต่การที่เรามาสตาร์ทชีวิตของเราบ่อยๆ ว่าเราจะไม่ร้ายกับใครแล้ว โอ้โห เราจะจริงใจแน่นอนคนที่เข้าใจว่าชีวิตคือมายา เข้าใจชีวิต เข้าใจว่าพระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนง่ายๆว่าให้ละความกังวลสิ่งที่มันเป็นปัจจัยด้านลบนิวรณ์ทั้งหมด จากนั้นเนี่ยมาทำจิตให้มีพลังด้วยจากหลักวิตกวิตกวิจารปิติสุขอุเบกขาเอกัคคตาอะไรประมาณนั้น แล้วการที่เราไปถึงสภาวะที่ดีขนาดพระองค์ท่านเนี่ยยังต้องอยู่หลังจากที่บรรลุธรรมสูงสุดของพระองค์ท่านแล้วเนี่ยพระองค์ท่านยังต้องอยู่กับตนเอง เขาเรียกว่าเสพสภาวะสภาวะธรรม พร้อมตกผลึกจัดระเบียบสภาวะธรรมนั้นใต้ต้นไม้อะเป็นเวลา สี่สิบเก้า วันแต่ก็คือถ้าผมจำตัวเลขผิดก็ไม่ว่ากันนะครับ จากนั้นหลังจากที่พระองค์ท่านบรรลุธรรมเสร็จแล้วเนี่ยพระองค์ท่านก็จะมีพุทธกิจวัตรพร้อมกับเจริญสติในลมหายใจประกอบกับเจริญฌานให้เหมาะสมกับกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยท่านก็จะมองว่าจะเน้นไปพัฒนาคนอย่างไรนะครับ มันคืออะไรครับ การที่เราไปเจอสิ่งที่ใช่จริงๆของชีวิต แล้วเราอยู่กับจุดนั้นให้นานพอ ดีได้นานนะครับ ดีนั้นก็จะงอกงาม มันคืออะไรอ่ะ แน่นอนครับ คนเราเนี่ยติดเกมนะครับ อย่างตัวผมเองเป็นพ่อที่ไม่ดี พาลูกติดเกม ให้ลูกติดขี้เกียจ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ในความเป็นจริงก็คือ คนเราเนี่ยมันเปลี่ยนได้ มันพัฒนาได้ทั้งหมดนะครับ คือชีวิตเราเองครับ เราสามารถที่จะไปออกแบบ ไปออกแบบกิจกรรม ทั้งจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง ทั้งการสตาร์ทอัพที่ดีเนี่ยสำคัญก็คือตอนนี้เนี่ย เราจะทำอะไรดี เราทำอะไรถึงจะดีที่สุด นี่คือโอกาสอันดีที่จะมีสติในลมหายใจ พร้อมกับเดิน มีสติกำกับทั่วร่างให้ดี ก็ได้ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่เราเองจริงๆนะครับ นี่คือโอกาสอันดีที่จะ กับเรื่องนี้เนี่ย เฮ้ย เรากำลังโกรธเหรอ ยับยั้งความโกรธ แล้วดูว่าทางเลือกที่ดีกว่าคืออะไร คนที่ยับยั้งอาการแบบเดิมๆ ซึ่งอาจจะไปทำในสิ่งที่ไม่เป็นผลดี ไปคิด ไปพูด ไปทำ ไปรู้สึกอะไรที่มันไม่ดี แต่มากลั่นกรอง ความรู้สึกของตนเองก่อน แล้วกลั่นกรองความคิดคำพูดการกระทำของตนเองก่อน วันแรกที่ฝึกครับ มันไม่เท่าไหร่ แต่การที่เราฝึกอย่างต่อเนื่อง พลังปัญญาเนี่ยก็จะงอกงามขึ้นมา ปัญญาที่งอกงามเนี่ยมันคือเครื่องมือที่เราจะนำมาใช้ ซึ่งผมจะไม่อธิบายหรอกเครื่องมือจากกะกลไกนะครับ สติจิต ความมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีความสัมพันธ์ที่ดี การที่เราเจออะไรดีๆเนี่ย เราไปจ่ายเวลาให้กับมันหน่อย จัดให้ดี ทำให้คมชัดยิ่งยิ่งขึ้น เมื่อเราจับจุดได้ รู้จังหวะของมัน ชีวิตเราก็จะรู้ว่า เออ จะไปยังไงดี จะมีกิจการอะไรดี จะเดินยังไง จะมีความสัมพันธ์ จะมีความรักที่ดีต่อกันอย่างไรนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้อวดเก่งนะครับ ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่มีข้อเสีย แปลว่าอะไรครับ การสตาร์ทอัพของผมก็คือ ผมไม่ใช่คนดีมาก ก็มีข้อเสียนั่นแหละ แต่เราจะเป็นแบบเดิมๆไหม เราจะมีสภาวะกรรมแบบเดิมๆไหม หรือว่าเราจะปลดล็อกชีวิตลิขิตชะตาใหม่ ที่ดีกว่า เพื่อรางวัลของเราเอง ด้วยการรู้ว่า เอ้ย ไม่คิดร้าย ไม่รู้สึกร้ายๆ ไม่พูดร้าย ไม่ทำร้าย แล้วมามีความจริงใจต่อตนเอง ทำดีต่อตนเอง รักรู้สึกดี มีความสุข มีความพึงพอ พอใจกับชีวิตของเรา เพื่อฟุกครับ กลุ่มคนที่มาร่วมกัน ที่จะไม่ร้ายต่อกันง่ายๆ กลั่นกรองหน่อย ยับยั้งหน่อย มาจริงใจต่อกัน มารักรู้สึกดีและทำดีต่อกัน ทำให้เป็นกิจกรรมที่ชัดเจน ทำให้เป็นตัวเลือกที่ชัดเจน เป็นกิจการ เป็นชุมชน เป็นเกม เป็นละครชีวิต เป็นอาชีพ เป็นการทำมาหากิน เป็นการร่วมงานและใช้ชีวิต ที่ดียิ่งขึ้น ผมหวังว่าผมพูดไม่เก่งหรอก ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ แต่พวกเราจะหยิบกระดาษปากกามานะครับ มาจด แล้วลงรายละเอียด แล้วไปทำกิจกรรม เสริมสร้างประสบการณ์ เสริมสร้างทักษะการรู้จริง แต่ผมก็ยังยืนยันว่าการบอกต่อวิดีโอนี้จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้มีคนครับ มาร่วมกันทำให้เป็นกิจจลักษณะ หลายหัวดีกว่าหัวเดียว บางอย่างมันทำคนเดียวไม่ได้ อย่างการพัฒนาสัมพันธ์เนี่ย พัฒนาไปคนเดียวก็แค่นั้นแหละ คือ คือ คือเขาเรียกว่าทานพลังของการรู้สึกที่ไม่ดี ทานพลังของกระแสความคิด ความเคยชินในการคิดพูดทำแบบเดิมๆที่มันไม่ดีเนี่ยเราทานพลังไม่ไหว แต่การที่แต่ละคนก็ต่างไปทัดทานตนเองไปยับยั้งตนเองว่าเออเราจะรู้สึกอย่างนั้นไปทำไมเราจะเล่นเกมแบบเก่าๆเราจะคิดพูดทำแบบเก่าๆเราจะอยู่ในวังวนแบบเก่าๆทำไมเราไม่เปิดรับสิ่งดีๆวิทยาการที่ดีพลังดีต่อกันพลังดีเป้าดีมันก็จะย้อนกลับขึ้นไปทั้งหมดก็ขอขอบพระคุณนะครับ ในการที่คนที่ผมรักจะมาดูวิดีโอนี้แล้วบอกต่อแนะนำเพราะอะไรครับ โลกใบนี้เนี่ย จริงๆแล้วการจะพลิกเปลี่ยนให้มันยกระดับพัฒนาควบคู่กัน ทั้งทางโลกทางธรรมไปตามปกติเนี่ย มันก็จะทำได้ง่าย ซึ่งผมก็จะมาอัดวิดีโอลักษณะนี้ หลังจากนี้อาจจะเป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยคือจับจุดได้ดีแล้วเรารู้จุดที่จะดีชัดเจนแล้วทั้งหมดนี้มันสตาร์ท ได้ตอนนี้เลยโดยที่เราไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครมันเหมือนกับ เด็กผู้หญิงคนนั้นที่จบแค่มสาม แต่เธอเป็นเจ้าของกิจการระดับหมื่นล้านได้เนี่ย โอ้โห ถ้าเธอปล่อยให้ ความรู้สึกมาคิดว่าเออฉันจบแค่นี้ฉันทำแค่นี้แหละเอ้ยไปขายเป็นเป็นเซลล์เนี่ย ต้องไปง้อเขาไม่ทำดีกว่า เฮ้ย ถ้าปล่อยให้ความคิดลบให้อุปสรรคภายในก่อตัวขึ้นอย่างนั้นเนี่ย เธอไปไม่ถึงหมื่นล้านนะแต่ทำให้ที่ทำให้เธอไปถึงคืออะไร แค่เซลล์ก็จะเซลล์ให้ดี แค่จบมสามก็จะใช้ความรู้ที่มีอยู่ให้ดีนั่นแหละครับคือชีวิตที่ทุกคน สามารถที่จะไปเริ่มต้น ในสภาพจริงๆของเราบางครั้งเหงื่อก็ต้องออก บางครั้ง ปัจจัยอาจจะไม่น่าที่จะก่อให้เกิดรอยยิ้มก่อให้เกิดแรงขับเคลื่อนที่ดีแต่เราก็จงใจที่จะ บังคับวิถี เพื่อให้เกิดรอยยิ้มและแรงขับเคลื่อนที่ดีไม่ได้อวดเก่งทำคนเดียวก็แค่นั้นแหละ ทำท่ามกลางผู้คนที่อยู่ในเขาเรียกว่ากระแสวังวนแบบเดิมๆเนี่ย ผมก็ทำได้ไม่เท่าไหร่นะแต่ การที่แต่ละคนต่างยับยั้ง ทัดทานที่ตนเองแล้วเริ่มก่อตัว กระแสแบบใหม่ร่วมกันโอ้โห มันจะพลิกเปลี่ยนมันจะยกระดับพัฒนาแค่ไหน ผมว่ามันก็ได้ทั้งนั้นแหละนะครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเริ่มที่ตัวเรา แต่พวกเราที่มาร่วมร่วมกันเนี่ย เห็นภาพหรือยังครับถ้าย้อนกลับไปดูสัก ห้าหก วิดีโอแล้วกันผมก็จะพูดว่า จุดที่ผมจะทำก็คือ แก่นพลังดีตัวตนพลังดีแล้วเกิดเป็น พื้นที่เป็นกลุ่มเราเป็นพวกพ้องพลังดีเป็นพลังดีดึงดูด ผมก็ได้รับคำตอบแล้วจริงๆว่ามันทำง่ายๆจุดแรก ก่อตัวพลังดีมาใช้งานเลยฝึกใช้บ่อยๆใช้ต่อเนื่อง จุดที่สองก็คือ กลายเป็น เราเนี่ยกลายเป็นดุจเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมจะเจริญงอกงาม ก็มีอยู่สามกลุ่มจากนั้นเนี่ยมันเริ่มต้นได้ตลอดเวลามันสตาร์ทอัพได้ตลอดเวลาโอ้ก็เราไม่ร้ายสักอย่างไม่รู้สึกไม่คิดไม่พูดไม่ทำในสิ่งที่มันร้ายสักอย่าง แต่เราพร้อมที่จะจริงใจ แล้วก็รักรู้สึกดีและดีต่อกันทำดีต่อกันยิ่งยิ่งขึ้น ก็ขอบพระคุณนะครับ ขออภัยที่มันไม่สมบูรณ์ วิดีโอ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อาจจะสมบูรณ์กว่านี้ ถามจริงๆผมไม่พร้อม เมื่อคืนเนี่ย นอนดึกแล้วก็ไปทำงานรู้สึกว่าเอออยากพักนิดนึง แต่ไม่ต้องรอ ก็มาอัดได้เลย เดี๋ยวเราฟังเอง เปิดโอกาสให้คนที่ฟังเนี่ย เออฟังงงๆ พูดอะไรไม่รู้เรื่อง แต่ไปทำให้กระจ่างด้วยตนเอง ถ้าบอกต่อก็เพิ่มโอกาสที่จะมีทีมแบบนั้น ก่อเกิดขึ้นมาในประเทศไทยมากมายเลย ความไม่จริงใจ ไปดูว่ามันเจ็บแค่ไหน ไปลงรายละเอียดดู ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ